นะขั้นแรกถือศีลไว้ก่อนนะ ศีลเนี่ยเป็นเครื่องคุ้มครองเรานะ เป็นเครื่องคุ้มครอง อินทรีย์เรายังอ่อน เราพร้อมที่จะตกนรกได้เสมอ จากการที่ตั้งใจรักษาศีลนะก็จะคุ้มครองเรา ไม่ให้ไปอบายนะ ถ้าไปอบายนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเจริญสติเจริญปัญญาไม่มีหรอกทำไม่ได้ นะตกนรกแล้วจะไปทำสติปัฏฐานนั้นทำไม่ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานนะไม่ทำสติปัฏฐานไม่ได้นะ เป็นเปรตเป็นอสุรกายมันทำไม่ได้ ให้ทำได้แต่สมาธินะสมาธิพอทำได้ สมาธิของประจำ เกิดร่วมกับจิตทุกดวงนะถ้าฝึกซะหน่อยนึงก็มันก็ทำได้นะ แต่ที่จะทำวิปัสสนา จะทำสติปัฏฐานเจริญสติเจริญปัญญาอะไรมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถือศีลห้าไว้ก่อนนะ เวลาใจเราอยากทำชั่วอย่าทำ นะเป็นตายก็ไม่ทำต้องทำอย่างนี้ต้องเด็ดเดี่ยวอย่างนี้ นะ ถ้ายังเหยาะแยะโลเล นะพร้อมจะผิดศีลนะ อินทรีย์ยังอ่อน